ก็วันนี้วันที่ 4 ตื่นมาแล้วนะ ตอนนี้เราอยู่บริเวณอาเค โนบาชิครับ เดี๋ยวกินรองท้องก่อน ครับนูเดิลก็วันนี้เราจะไปเที่ยวกันที่ Kawagoe มันมีวัดมีอะไรเก่าๆ เดี๋ยวจะไปดูครับ
ปกติอะค่ะ
ก็เดี๋ยวนี้ กำลังจะไปเช็คเอาท์ครับไป นี่ก็เป็นบรรยากาศญี่ปุ่นนะครับ ช่วงเช้าที่อาเคโบโนบาชิ อันนี้ถ้าเดาน่าจะสัก 4 องศาครับ เย็นมาก เย็นเจี๊ยบอะ คนไม่ค่อยเยอะครับ ถือว่าตื่นสาย
10 โมงเห็นเปิด
นี่ ไอ้เนี้ยน่ากลัวซอยนี้เป็นตึกเลย คนเขาก็เดินกันบนถนนตรงเนี้ยครับ นี่มีร้านนี้ซูกิยะครับ ราคาถูก มันคล้ายๆกับ เป็นแฟรนไชส์ครับ มีทั่วญี่ปุ่นเลย จะตัดไปอีกทีช่วง จะไปขึ้นรถไฟกัน เมื่อกี้เราขึ้นบันไดมันค่อนข้างหนัก ต่อขึ้นลิฟต์ น่าจะดีที่สุด เป็นที่ที่เราจะมาฝากกระเป๋า เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะซื้อตั๋วไป Kawagoe ก็คืองงครับ ไปไม่ค่อยถูก ก็คือ เชื่อป้ายของญี่ปุ่นนะครับ น่าจะรอดละ
เขาเหมือนน่าจะทำสีไว้ เฮ้ยแต่นู่นก็ดูเหมือนไปได้เนอะมันมีสีตรงนั้น
พอดีเมื่อกี้ดูตรง เส้นทางรถ มันเหมือนไปได้เหมือนกัน
เดี๋ยวลองดูถ้าสมมติถ้ามันไปไม่ได้เราก็ลงสถานีถัดไป โอเค
ไปแล้วไปได้ มันใกล้แล้วแหละ ก็เดี๋ยวไปหาอะไรกินที่ Kawagoe ครับเขา ก็ขอ จบกันตรงนี้ก่อนที่ station อิคุโคโบรุ ขึ้นมาแล้ว
Thank you for using Tobu Line. Bound for Ogawa.
มาถึง Kawagoe station แล้วครับบรรยากาศนี่คือน่าจะสัก10องศาเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศของหน้าสถานี มันก็จะมีห้างชื่อว่า นี่ โทบุสโต มี KFC มี แมคโดนัลล์ด้วย น่าจะห้างใหญ่ ไอ้ข้างบนมันเหมือนโรงแรมเลย แล้วก็อันนี้ เมืองของเขาตรงนั้น โอ้โหผมนี่มือสั่นอย่างเงี้ย โอเค ส่วนต่อไปเราจะเดินไป Kawagoe เดี๋ยวขอดู map ก่อนแล้วกัน อันไหน
เอาแคริยาเทเรีย อ๋อได้
นานมากครับกว่าจะสั่งได้
อ๋อ ของเขาไม่พูดภาษาอังกฤษ
มาต่างประเทศนี้พกบัตรเครดิตกันมาด้วยนะครับ เดี๋ยวรอเขาทำก่อน
いていただきます。レシートはお紹介します。
โอเค thank you
ありがとう。
พ่อนี่ไงอยู่ในนี้แล้ว
อย่างกับบ้านนอกมาเที่ยวอะไร ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
มันบอกให้ไป ไปให้ลง
เขามีจักรยานให้ด้วยตรงเนี้ย
เราก็เดินไป
อันนี้เป็นทางที่เรากำลังจะไป Little edo นะครับ นี่มีเริ่มมีขนมข้างทางแล้วเนี่ย ใครหิวก็โซยได้นะ อาหารราคาไม่แรงมากครับ อะไรไม่รู้แต่ว่าตองเกอรี่ครับ
นี่ไงตัวอะไร
อ่ะ
เดินไปเรื่อย
แวะซาลาปองสักหน่อยอะครับ อุ้ย ถ้าใครเป็นเด็ก 90 ต้องรู้ดีว่านี่คือ ไหละโมก อุ้ย The Exodia Exodia ผมเหมือนเด็กตื่นเต้นวะ เพราะว่าเกิดทันยุคพวกนี้ ของเล่นนะดิ เดี๋ยวเราเดิน เดินกันไปต่อ
ๆน่าเล่นนะเนี่ย
หมดเลยเนี่ย ซ้ายขวาเนี่ย เริ่มต้นที่ 580 เยนครับ ประมาณสัก6 2 12 130 บาทไทย ตอนนี้ไก่ทอด โอ้โห น่ากินมาก ปีกไก่ทอด
นี่ไงนี่ไง
อิดอาเด็ดอะมีทุกอย่างน่ากินที่ไม่เคยเห็น โอ้โห
เวอร์มาก
เฮ้ยซอยนี้ถือว่าน่าของอาหารน่ากินมากครับ โอ้โห นี่ไงเนื้อวากิวย่าง โอ้โห อุ้ยอ้วนเรากินร้านนี้ไหม890กินนิกุไลท์ป่ะเนี่ย
อืมอืม
8 2 16น่าจะใช่
กินไหม เดี๋ยวมากินไหม
อ่ะเดี๋ยวมากินก็ได้ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้าร้าน กาชาโคโค่ครับ ใหญ่ที่สุดบริเวณซอยนี้ เดี๋ยวเราจะ ทำการเต้นสุ่มกาชาปองกันสักหน่อย ลิซาดอน ไป มาแล้ว ลิซาดอน อ๋อโอเค <laughs> ได้ลิซาดอนมาแล้ว โอ้ my god โอ้โหโคตรดีใจอะอย่างเงี้ย ลิซาดอนก็เดี๋ยวขอรีวิวท่านี้ก่อนเส้นนี้ เดี๋ยวไปถ่ายที่ใกล้ๆ Little edo ให้ดู ไป โอ้โห สวยจัดอะ นี่ก็อยู่กันที่ มันเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลยอ่ะ มันคือชาย ว่าเราไปไหว้ซะหน่อยปะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูรอบๆ คือวันนั้นที่ตามรอยเขามาในคลิป YouTube คนดังนะครับ เขาก็บอกว่าที่นี่มาไหว้ แล้วก็ มารดน้ำตักเอานั่นนะครับ เงินทองโชคลาภครับ
ทำไงนะ
แล้วก็ต้องมี ไอ้ที่เดินบนหินให้นวดเท้าด้วย แต่ว่าเดี๋ยวมาดูกันว่าเราต้องซื้อ ticket เข้าอะไรเปล่า
ที่ล้างมือเหรอ ล้างตรงนี้เหรอ
ไม่ใช่ เดี๋ยวก่อน นี่ step ก็คือ ล้างมือ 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 นี่มาขอโชคขอพรให้ ปีหน้าร่ำรวยครับ ให้แบบร่ำรวยร่ำรวย ประมาณนี้ ไม่ต้องล้างมือหรอ มันไม่ต้องล้างมือหรอ
ไหนที่หัวบอกว่าให้ตักปลาอยู่ตรงไหน
นี่ตะกอนนะ กี้เราก็ล้าง ตักราดมือให้เพิ่มความร่ำรวยไปแล้วหนึ่ง
เอาของ
โอเคก็ น้าชายนี้ก็น่าจะ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะ เดินเข้าไปใน Little Edo ต่อว่า ข้างในเขามีอะไรยังไงบ้าง โอเค ก็ อันนี้กำลังขอต้อนรับครับสู่ The Little Edo นะครับ ก็ มันจะเป็นสถานที่เก่าแก่ครับของทางญี่ปุ่นนะครับ ก็ คนเขาก็มาเที่ยวนะครับ แต่ว่าก็จะไม่ได้เยอะเท่ากับบริเวณชินจูกุที่ ผมว่ามันเหมือนพัทยาของประเทศไทย คือมีหลายที่อะเยอะมาก ส่วนตรงนี้เหมือนที่ไหน อันนี้เราขอเดินดูสักหน่อยก่อนว่ามันเหมือนที่ไหนนะครับ ครับนี่เดี๋ยวให้ดู ชึบข้างทางนี่ก็จะเป็นแบบ เก่าแก่ครับ เป็นแบบบ้านโบราณ ก็ตรงนี้โบราณ
มันให้เดินไปทางไหน
โบราณหมดเลย เราก็จะเดินขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
ระวังหัว
เดินขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ คือคนที่นี่เขาก็มาเที่ยวกันนะ ไม่ว่าจะเป็นแบบนักท่องเที่ยวหรือว่า คนญี่ปุ่นด้วยกันเองเนี่ยก็มาเที่ยวเหมือนกันหมดเลย น่าจะเลี้ยวขวานี้ป่ะเนี่ย เขาบอกว่ามีข้าวหน้าปลาไหลที่แบบ ยอดเยี่ยมที่สุดที่ เวลาข้ามถนนก็ดูรถด้วยนะ ถึงแล้วครับนี่ให้ดู ชึม ชึม ชึมเหมือนในหนังเลยเนี่ย
ตอนนี้มองไม่เห็น
เดี๋ยวขออนุญาตเดินแล้วก็เก็บบรรยากาศมาให้ดูนะครับ ที่นี่อากาศเย็นมาก ตอนนี้จะถึงเวลาที่เราจะทัวร์กินแล้วนะครับ ไปดูกัน
เอาอันนึงเนาะ
อันเดียว นี้นะครับ
500円お預かりします。
What is this?
うん。あ、
What is
スイートポテトと red beans paste。
อ๋อ potato and bean
Bean potato and bean โอเค potato and bean เดี๋ยวไปลอง เขาบอกว่ากินหน้าร้านได้ เขาบอกให้นั่งกินได้ปะ อุ้ยไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่ มี
เดี๋ยวเรา จะมากินโชว์ให้ดูเป็น ถั่วบีนนะครับ โอ้ my god
มือก็ ว่ามัว โอเค
อะไรกี่คนญี่ปุ่นมองกันเต็มเลย ผมแบบ คุยภาษามั่ว อื้อหือ นั่นมันเป็นไส้หูปันขึ้นเลย ถั่วกับ มันครับ อร่อยดีกินช่วงแบบอากาศเย็นๆเงี้ยครับ ก็เดี๋ยวกินนี่เสร็จ ไปหากินกันต่ออีก How much? Two วะ
200
อ่ะ
Yeah อ๋อ two
Two เลยเหรอ อันเดียวก็พอ
200
อ๋อ
just one
just one
どちらのお味？
อ่า
メイツとボニート。
Japanese
flower flower
plum
อ๋อ
はい、200円です。はい、ありがとうございます。
โอเค ก็กำลังมาซื้อ แตงกวาดองของ Kawagoe ครับ ที่เป็น signature ครับ เดี๋ยวมาลองชิมดู Thank you ได้มาแล้ว
เขาก็บอกอยู่มันธรรมดา รสชาติยังไงอ่ะ <laughs>
So good. Yeah, so good. It's okay.
ปากจะแห้งมาก <laughs> ทำไมอ่ะ
อร่อยอร่อย
ไอ้น้ำมันไหล
มันเย็นดีสดชื่นดีครับ
อืม
ที่สำคัญคืออยากได้ถังขยะไม่รู้เขาทิ้งกันที่ไหนที่เนี่ยถ้า
แต่50 บาท
อันนี้มันเท่าไหร่นะ200เยนก็5 2 10เอ้ยไม่ใช่ดิ2 2 4 40กว่าบาท
46 บาท
เต็ม10ให้สัก5
ไม่แย่นะจริงๆอร่อย
ดูหน้าคนรีวิว
แกไม่กินแตงกวา
มันแกะถุงแล้วเก็บไว้ปะ พอได้ครับถือว่าซื้อแล้วก็กิน
อืมทำไมเหมือนคนไม่ค่อยซื้อผักเลยอะ
ตามที่เขากิน สงสัยเขาจะรู้ทัน
อืม
สงสัยเขาจะรู้ทันว่ามันเป็นยังไง
ไม่แย่นะเขาทำดีนะ
อาจจะไม่ใช่อะครับคือมันอาจจะต้องมากินหน้าร้อนเปล่ามันถึงจะสดชื่นกว่านี้
อืมอืมอืม
นี่หน้าหนาวมันก็แบบหนาวกว่าเดิม ถือว่ามาลองแล้วกัน ปะเราไปหาร้านข้าวปลากินดีกว่า ถ้าตอนนี้เข้ามาในซอยอีกที่หนึ่งที่เขามีป้อมปราการแบบเอาไว้ดูโจรอะตรงเนี้ย ฟุบ โอ้โหใหญ่โตมากแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นซอยแบบของกินเยอะอยู่อะครับ เดี๋ยวเรามาลองอุ้ยอีซี่อะ อะไรไม่รู้
はい、あと5年で終わるぐらいでしたけど、全然。いらっしゃいませ、どうぞ。
This one
One, okay. 200.
200. What is it? What is this?
たこ焼き。
อ๋อไทย
Takoyaki. อ๋อ
たこ焼き。マヨネーズ OK？
โอเค
マヨネーズ。
ไม่
มันเยอะโอเค
たこ焼きソース。
Yeah.
OK？ OK。
อ๋อเป็นลูก
です。
อ๋อ
ๆโอเค
OK? Thank you.
thank you.
ありがとうございます。
ทาโกยากิ
เธอขอถ่ายบ้างดิ
อ่ะ น่ากินปะเรา
<laughs>
เดี๋ยวเราไปลองกินดู ขออนุญาตกินแป๊บ เขาให้ตบไงล่ะ
อืมกดมัน
โอ้ยชื่อ เต็ม10ให้10อันเนี้ย
อร่อยอร่อย
อร่อยมาก นี่ เต็ม10ให้10คะแนนอะ
หรือว่าไม่ใช่ที่นั่ง
ก็คือเราอาจจะไม่ชอบกิน ทาโกยากิแบบปลาหมึก มันเหมือนไส้กุ้ง อร่อยมากเลย นี่ก็กิน อะไรไม่รู้อิ่มไประดับหนึ่ง เดี๋ยวเรามาตามหาของกินกันครับ ไม่ใช่อ่ะ มันไม่ใช่ร้านข้าวปลาไหลอ่ะเนี่ย เดี๋ยวไปตามหาก่อน ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน ร้านข้าวปลาไหล แต่วิวสวยมากอ่ะเนี่ย คือเมื่อกี้ไปนั่งกินอาหารใช่ป่ะหลังจากซื้อไอ้ ทาโกยากิอ่ะแต่ว่า เราก็นึกว่าเป็นที่ให้กินไงแต่ที่ไหนได้เหมือนเป็นอีกร้านหนึ่งแล้วเขาแบบ เหมือนพูดจาเหน็บๆว่าเมื่อไหร่มึงจะลุกสักทีประมาณนี้มั้งเราก็ฟังญี่ปุ่นไม่รู้เรื่อง แล้วเราก็ <laughs> นั่งกินต่อแบบไม่ได้สนโลก ก็เวลามากินก็ลองดูดีๆนะครับที่นี่เขาอาจจะไม่พูดตรงๆอาจจะทำอะไรสักอย่างให้เรารู้สึกอึดอัด ก็วัฒนธรรมเขาครับ เดี๋ยวไปกันต่อตามหาร้านปิ้งย่างไอ้นั่นอะอะไรนะไม่ใช่ ข้าวหน้าปลาไหล